ก็สวัสดีชาวสวีดาทุกคนเลยนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการ์ตูนการ์ตูนเกมเมอร์นะคะ ทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวกิจกรรมกันงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกก็จะเป็นกิจกรรมเทศกาลตรุษจีนเฮงๆนะ ก็สามารถเอามาแลกเป็นกล่องหรือว่า skin ปืนฟาร์มาสหรือว่าพวกโปรไฟล์หรือว่าพวกของกระจุกกระจิกได้นะ อันนี้สวยมากๆเลยทุกคน แล้วก็เรื่องนี้เริ่มวันที่ยี่สิบเก้านะ อันดับต่อไปก็จะเป็นกล่องชุดแต่งงานก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ใครอยากได้ก็รีบมาเติมแล้วก็มาสุ่มกันได้นะจ๊ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคราฟแลนด์ของแดนของฟรีนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเร็วครับเล่นครับเล่นก็ของกระจุกกระจิกพรุ่งนี้เหมือนจะมีของเข้ามาใหม่เป็นกิจกรรม pop-up เดี๋ยวเราติดตามชมพรุ่งนี้ได้นะทุกคน นี่ค่ะแอนิเมชันเปิดตัว แล้วก็ชุดมีเสื้อเสื้อกางเกงรองเท้าสองตัวนี้ก็มีเสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้ ตู้ diamond ก็จะเป็นตัวนี้ ตู้เวปเปอร์ตัวนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนเนาะ ตู้นี้ก็ยังไม่เปลี่ยน ก็ยังเป็นตู้เดิมอยู่ ตู้โกก็อีกห้าสิบแปดวันเปลี่ยนนะ ก็มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีอะไรแหละ นี่นี่นี่ได้ของฟรีนะ ลงเล่นครับแลนแต่เราไม่ค่อยได้ลงเล่นแหละ ก็เลยไม่ได้ งั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปละ